ครับในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ จะมีรถอีโคคาร์ให้บริการตลอดทั้งวัน ถ้าหากคุณได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยของเราแล้วนะครับ คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะไปไหนภายในมหาวิทยาลัยของเรา คุณจะไม่ต้องเดินเลยครับ เพราะว่าอีโคคาร์ของเราจะพาคุณไปทุกที่ในมหาวิทยาลัยครับ ครับในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ถ้าคุณได้มาเรียนในมหาวิทยาลัยของเราแล้ว แล้วคุณเรียนเรียนอยู่ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณหิวน้ำคุณไม่ต้องกังวลเลยครับว่าคุณจะไม่มีน้ำกิน เพราะว่าในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ในแต่ละห้องหรือว่าหน้าห้องต่างๆนี่ครับจะมีตู้กดน้ำให้บริการอยู่ แล้วก็คุณสามารถกดได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับ ครับในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ในทุกตึกคณะจะมีร้านอาหารให้บริการอยู่ใต้ตึกของทุกตึก เมื่อนักศึกษาหิวนะครับ นักศึกษาไม่ต้องเดินไกลเพื่อไปซื้ออาหารข้างนอก แต่จะมีร้านอาหารอยู่ใต้ตึกของทุกคณะนะครับ และจะหมดปัญหาการไม่ได้รับประทานอาหารเช้า เพราะว่าเราสามารถมารับประทานอาหารเช้าใต้ตึกได้ครับ
ครับในมหาลัยของเรานะครับ ก็จะมี เอส อาร์ ยู Fitness นะครับ ที่คอยให้บริการเครื่องเล่นออกกำลังกายมากมายนะครับ แค่เพียงเสียค่าบริการ สิบ บาทต่อครั้งในการเข้าไปเล่นครับ ครับแต่ถ้าหากว่าท่านไม่มีเงินนะครับอ่าข้างหน้า เอส อาร์ ยู Fitness นะครับ ก็จะมีเครื่องออกกำลังกายให้ทุกคนได้เล่นนะครับ แบบนี้ครับ
ครับทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับ มีการให้บริการสระว่ายน้ำนะครับ ก็คือสระว่ายน้ำกรดเกล้านะครับ ทางสระว่ายน้ำกรดเกล้าเนี่ยครับมีค่าใช้จ่ายเพียง ห้าสิบ บาทต่อครั้งครับ แต่ถ้าหากคุณนะครับพาชุดว่ายน้ำมาเองจะมีค่าบริการเพียง ยี่สิบ บาทต่อครั้งครับ เราสามารถมาว่ายน้ำได้นะครับ ก็คือทั้งสระ ร้อยเมตร แล้วก็สระห้าสิบ เมตรครับ ไม่ว่าคุณจะมาเวลาไหนเราก็สามารถมาว่ายน้ำได้ครับ
ครับถ้าหากทุกท่านอยากออกกำลังกายโดยไม่ต้องเสียค่าบริการใดๆนะครับ ทางมหาลัยของเรานะครับ ก็จะมีสนามกีฬากลางนะครับ เอาไว้ให้ทุกคนสามารถวิ่งและมาเตะฟุตบอลได้เลยนะครับ
ครับในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ จะมีลิฟต์ที่ให้ความสะดวกสบาย และนอกจากนี้ยังให้ความปลอดภัยกับท่านที่ มีความบกพร่องทางสายตานะครับ ก็คือจะมีอักษรเบรลในการกดลิฟต์ก็คือมีที่ตัวเลขแล้วก็มีที่ปุ่มกดว่าจะปิดหรือเปิดลิฟต์นะครับ แต่ถ้าเป็นของเอ่อห้องสมุดจะมีเสียงให้ด้วยครับว่า ลิฟต์เปิดแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
ครับในทุกตึกของมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ก็จะมีถังดับเพลิงอุปกรณ์ดับเพลิงนะครับ ที่คอยติดตั้งไว้นะครับ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ ครับ ในทุกหน้าตึกของมหาวิทยาลัยของเราครับ ก็จะมีทางม้าลายติดตั้งไว้นะครับ เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการข้ามถนนครับ
ครับบนถนนของมหาวิทยาลัยของเรานะครับ จะมีลูกระนาดที่คอยชะลอความเร็วให้รถ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ในมหาลัยของเราทำให้นักศึกษาของเราปลอดภัย แล้วก็คนที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยของเราปลอดภัยครับ
ครับในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ก็จะมีเครื่อง เอ อี ดี หรือเครื่องกระตุ้นหัวใจอัตโนมัติติดตั้งอยู่ทั่วทุกตึกครับ เพื่อป้องกันเหตุที่คาดไม่ถึงได้ครับ
ไอ้น้องไอ้น้อง
ครับในมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ก็จะมีกล้องวงจรปิดนะครับ ติดตั้งอยู่ทุกตึกนะครับ เพื่อดูแลความปลอดภัยและสอดส่องดูแลเหตุการณ์ที่ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นได้ครับ
ครับทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับ มีคณะวิทย์และเทคโนโลยี ซึ่งมีสาขาการจัดการภัยพิบัติภัยนะครับ สาขานี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับ การให้ความรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติ ครับในด้านความปลอดภัยนะครับทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับ มีตำรวจมหาลัยที่คอยโบกรถอยู่ครับ ที่จะให้สะดวกและก็ปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนนครับ
ถ้าได้เข้ามาอยู่ในมหาวิทยาลัยของเรานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงความรักในสังคมนะคะ คือการรับน้องค่ะ เพราะมหาวิทยาลัยของเรามีทั้งการรับน้องคณะ รับน้อง สาขาและรับน้องมหาวิทยาลัยค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงการสานสัมพันธ์ทั่วทั้งมหาวิทยาลัยค่ะ การจับสายเทคนะคะ เป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องค่ะ เพื่อให้รุ่นพี่และรุ่นน้องเนี่ยสามารถปรึกษาพูดคุยและร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันได้ค่ะ ในการจับสายเทคนะคะ ก็มีหลายรูปแบบค่ะ มีทั้งสายเทคมหาวิทยาลัย สายเทคคณะ และสายเทคสาขาค่ะ การสานสัมพันธ์กับเพื่อนในห้องเรียนด้วยกิจกรรมต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภายในห้องเรียนหรือกิจกรรมภายนอกห้องเรียนนะคะ เช่นไปมูลมูลนิธิค่ะ เพื่อไปจัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุค่ะ
ในมหาวิทยาลัยของเรานะคะ จะมีสโมสรนักศึกษาแต่ละคณะ ซึ่งมีหน้าที่จัดการและดูแลกิจกรรมต่างๆ ถ้าอยากเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการกิจกรรม ของคณะก็สามารถมาสมัครที่สโมสรนักศึกษาได้ค่ะ ช่วงแรกในมหาวิทยาลัยของเรานะคะ จะมีการรับสมัครสตาฟเพื่อจะช่วยควบคุมและดูแลกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเรียกสตาฟเหล่านี้ว่าราชพฤกษ์ช่อไม้นะคะ ถ้าได้ ถ้าได้เป็นสตาฟนะคะ จะรู้สึกว่า ตัวเองมีความสำคัญในมหาวิทยาลัยค่ะ
ในกีฬามหาวิทยาลัยจะมีการแข่งขันกีฬามากมาย และยังจะมีการรับสมัครนักกีฬาเพื่อที่จะมาเป็นนักกีฬาของคณะนั้นๆ ถ้าเราเป็นนักกีฬาของคณะนั้นๆ เรายังจะช่วยคณะของเรา และนอกจากนี้ในการแข่งขันกีฬาไม่ได้มีแค่การแข่งขันกีฬา แต่ยังมีการแข่งฉากสแตนเชียร์และเชียร์ซึ่งจะแบ่งหน้าที่จากคนที่ไม่ได้แข่งกีฬา เพื่อที่จะมาเป็นส่วนสำคัญของคณะนั้นๆ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนสำคัญของคณะนั้นๆ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำมหาวิทยาลัยของเราตามทฤษฎีของ Maslow ก็ขอให้น้องๆนะครับ เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยของเราเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ